สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับเหินฟ้าอินดี้นะคะวันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกท่านนะคะพาเพื่อนๆมารับประทานนะคะ เมี่ยงปลานิลเผาเกลือกันจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะอร่อยอร่อยตัวใหญ่ๆเลยค่ะนะคะเมี่ยงปลานิลเผาเกลือนะคะ หลักๆก็มีปลานิลสดมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ เด็ดๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยเลยจ้ะวันนี้นะคะ ผักยกมาทั้งสวนจ้ะทุกคนนะคะนี่ค่ะนะคะ ผักเยอะแยะมากมายเลยจ้ะทุกคนนะคะมากินกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ ผักนี้เหินฟ้าอินดี้ล้างมาสะอาดแล้วค่ะนะคะ ก็มีนะคะผักกาดขาวนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีผักชีค่ะทุกคนนะคะแล้วก็มีผักชีฝรั่งค่ะทุกคนนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ผักวันนี้ยกมาทั้งสวนเลยจ้ะนะคะมาค่ะนะคะมากินกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกท่านนะคะมาค่ะนะคะของเหินฟ้าอินดี้ไม่พูดเยอะจ้ะนะคะ หิวแล้วค่ะนะคะแล้วก็จะมีเส้นหมี่นะคะ เมี่ยงกินมีเส้นหมี่จ้ะทุกคนนะคะนะคะนะคะกินแหนมกับเส้นหมี่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มาจ้ะ สดมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อสดมากๆเลยค่ะนะคะ มาค่ะนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะทุกคนนะคะปลานิลตัวใหญ่ๆจ้ะกำลังหิวพอดีเลยจ้ะทุกคนนะคะ นี่นะคะ เนื้อเยอะๆน้ำจิ้มจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยๆจ้ะนะคะ ใส่เส้นหมี่นะคะ นี่ทุกคนนะคะ พันเลยคำใหญ่ๆเลยจ้ะอร่อยจริงๆจ้ะทุกคนปลานิลสดมากๆเลยจ้ะทุกคน เนื้อมันหวานสด ต้นหอมทุกคน เส้นหมี่เข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ กินเมี่ยง ลองไปกินดูนะคะ อร่อย น้ำจิ้มเด็ดๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ผักเยอะๆ อร่อย มาจ้ะทุกคน มามามากินด้วยกันค่ะ คำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ มีสองน้ำจิ้มจ้ะทุกคนนะคะ แบบเผ็ดกับไม่เผ็ด อันนี้เผ็ดมากจ้ะ ชอบกินตรงพุงปลานิลนะคะ มันอร่อยดี มันดี เนี่ย ตรงเนี้ยมันนะคะ มันดี ค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมากินเมี่ยงปลานิลเผาเกลือนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมเหินฟ้าอินดี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลาเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ See you again, my friend. Bye bye.